นะอธิษฐานยังครับไมมม่่แตผึงอ่ะะเลอธิษฐานยังครับอธิษฐานแล้วนะอ่ะแต่ละคนขอให้เจมโตไวๆนี่ขอให้เจมโตโตเจมโตแล้วพอแล้วไม่ต้องโตอีกแล้วขอให้น้องเจมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้สซ่วหวังไดทุกสิ่งที่คิดขอให้เซเี่นฟันไวๆค่ะขออะไรเพื่อนไหมขออะไรเพื่อนโอเคโอเคบ๊ายบาย เขาตัวขออะไรขอให้เป็นเพื่อนนานขอให้เพื่อนรักเขาเนะี